สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับดากอนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม อ่า เกมไรภาคสามนะ มาเล่นอ่ารถแบบ เป็นรถแบบ รุ่นพ่อเลยนะ เราว่าแอนแอนอะไรนะ เออ อ่า อันดับแรกก็ก็ เลือกสนามครับ เอาสนามยาวๆหน่อย ไหนอะสนามยาวๆ นี่ Race up เข้าไปเลย Bicycle แล้วก็ เอารถที่มันเป็นแบบรุ่นพ่อเราเลยนะ <laughs> เอาไหนดี เท่ๆเลยนะ อันนี้ อันนี้แต่งแล้ว เออ เอา เอาคันนี้ก็ได้ มันจะได้แบบแรงหน่อย แต่งแล้วนะ ไป แล้วก็ ความยากก็ไม่ยากมากนะ เอาสัก ห้าสิบแล้วกัน พอดีครับ พอดี เอาสามรอบนะมันจะยาวมากนะ แล้วก็ อะไรอีก โอเค แค่นี้แล้วครับ แล้วก็เล่นเลย go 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 ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปไหม ไม่แน่ใจ รุ่น เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ อู้ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะ ประมาณปีไหนอะ จำไม่ เก้าศูนย์เก้าสอง ไม่แน่ใจ ประมาณ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีแล้วละมั้ง เนาะ เล่นกันเลย นี่เสียงโหดแล้วครับ อ๋ออ้อน โอ้ย เสียง เสียงจ้าบมาก เสียงสุดจ้าบเลย ไปเรื่อง กลัว กลัวนี้เกินไป มี setting ไหมเนี่ย game option อ่า audio เอาไม่ดังมากนะ เอาครึ่งหนึ่ง จะได้ยินนะ โอเค น่าจะได้ยินกันแล้วล่ะ ไป เออ ตัวจี๊ดนะ ตัวจี๊ด <laughs> ตัวจี๊ดยุคเก้าสิบนะ ถ้าเกิดใส่ ล้อแบบ เล็กๆนะ เออ <laughs> ใส่ล้อเล็กๆนี่แบบ คนสมัยก่อนนี่แบบเขา นี่ไง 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 โอ้ย สนามนี้เป็นสนามที่มีอยู่จริงนะ เขาเรียกสนามไอ้อะไรนะ ไอ้สนามที่ว่ามันเขาแข่งอันตรายที่สุดในโลกครับ นี่แหละครับ สนามนี้แหละ เอาแล้วทำไมบอทตามเราไม่ทันเลยเนี่ย ปรับยากแล้วนะ โค้งนี้ครับ อุ้ยร้อยยี่สิบห้า อุ้ย <laughs> โอ้ยอุ้ยแพงไปแล้วครับ คนอิตาลี อุ้ยร้อยยี่สิบห้าวิ่งร้อยหกสิบกว่านะ แปลว่ามันต้องจี๊ดมากนะ อันนี้ผมแต่งมาด้วยแหละ มันเลยแรง ปกติก็น่าจะประมาณร้อยสี่สิบร้อยยี่สิบนะมันก็ถือว่าแรงแล้วร้อยยี่สิบห้าเนี่ย รถคลาสร้อยยี่สิบห้าวิ่งได้ขนาดนี้ผมว่าจี๊ด นี่ไงจี๊ด เอ้ยไม่เป็นไร ก็ก็ก็ไปไปไปตามทันไหมเนี่ย มันไปไกลแล้ว ยกล้อครับ ตัวจี๊ดครับ <laughs> เกมนี้ก็เกมสมจริงนะ ผมบอกเลย แต่มันมีภาคสี่แล้วล่ะครับ แต่คอมผมไม่ไหวนะ เอ้ยไม่ไม่ ถ้าเกิดเป็นภาคสี่น่าจะมงเทงแล้วนะ ผมดี ผมดูช่องอื่นมาเยอะนะ อืม น่าเล่นดี เขาบอกมันสมจริงเกินแบบ อุ้ย <laughs> นี่มีกดย้อนกลับเหมือน MotoGP นะ เออ ก็สะดวกสบายในการเล่นนะครับ มาแล้วโค้งนี้เอาไง เฮ้ย ที่หนึ่งหายไปเลย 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 ไปไหนอะ แต่ว่าภาค ภาคสามมันไม่ดีอย่างนี้ครับ มันต้องกดชิปเวลาหมอบนะ ถ้าภาคสี่มันไม่น่าจะได้กดนะ เหมือนเคยเล่นในคอมมาน้องนะครับ อืม ไปเลย โอ้ไม่มีใครตามทัน แล้วก็เราก็ตามเบอร์หนึ่งไม่ทันด้วย อื้อหือสุดยอดเลย ฮอนด้าฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุมกล้องเป็นไร เอ้ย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 อุ้ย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  ล้มอยู่ดี มาดูมุมกล้องกันนะว่าเกมนี้มีกี่มุมกล้องนะครับ นี่ครับ มุมกล้องนี้ก็จะเป็นกล้องสูงนิดนึงนะ นี่ครับ หมอบต้องหมอบครับ สมัยก่อนต้องหมอบขี่นะครับ ไม่งั้นไม่คิดนะ แล้วก็มุมกล้องแบบนี้ครับ โอ้ มุมกล้องหน้ารถ มา อุ้ย สมจริงนะ อืม แล้วก็มุมกล้องในหมวก อุ้ย อุ้ย ในหมวก ในหมวกดีเลยครับ เหมือนตอนเราไปใส่หมวกกันน็อกอะไรเงี้ย อุ้ย แรงไป แรงไป มา มา อุ้ย เสียงก็เปลี่ยนเลยนะ เสียงมันตอนเราอยู่ในหมวกกันน็อกอะ นี่ไง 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 ถอยครับ เบอร์หนึ่งไปไหนแล้วเนี่ย หนึ่งไปไหนแล้วครับ ที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งหาย ต้องตาม แล้วก็มีมุมกล้องแบบนี้อะ แต่ผมชอบมุมกล้องนี้อะ เออ ลองหน่อย ลองหน่อย นี่ครับ มีบอกรอบด้วยนะ แล้วก็มีบอกน้ำมัน มีบอกอะไรอะ เบม เบมอะไรเนี่ย แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย รถสมัยก่อนนะ เคย ผมไม่เคยขับรถสมัยก่อนเลยนะ เคยขับ อายุมากสุดก็เทน่ากับนูโวอะไรอย่างเงี้ยนะ เคยขับแค่นั้นแหละ เกียร์หกร้อยเจ็ดสิบกว่า โอ้ย เบรกยากมากครับ <laughs> เบรกยากเหมือนกันทุกเกมครับ เกมแข่งรถเนี่ย เราต้องเบรกเผื่อนะ เบรกแล้วก็ถอนเกียร์แรงๆครับ ของจริงอย่าไปทำนะ เครื่องแตกนะฮะ บอกเลย <laughs> เครื่องระเบิดนะฮะ บอกเลย ถอนเกียร์แรงๆเนี่ยครับ แต่ผมชอบเสียงท่อครับ เสียงหวานมาก เสียงหวานลั่นทุ่งนะฮะ <laughs> ลั่นทุ่งเลย โอ้ แล้วหมอบสุดแล้ว มาดิ โอ้ย ชิดๆเลยครับ สนามนี้เขาใช้แบบพวกรถคาร์ทหกร้อยวิ่งกันเลยนะ เออ ผมไปดูมา หกร้อยถึงตัวพันนะ พวกเอทพัน พวกไออาร์วันอะไรเงี้ย เออ มีแต่คนจี๊ดๆนะ แน่ นี่ไง นี่ไง เบอร์หนึ่งหายไปไหนวะ ผมจะตามทันไหมเนี่ย ผมจะได้ที่สองแน่เลย แล้วไม่มีแต่ชนเนี่ย <laughs> มีแต่ชน คนจริงมันต้องขี่ชนนะฮะ โบราณได้บอกไว้ เมื่อสมัย อ่า เก้าแปดแสนหมื่นปีก่อนนะฮะ อืม ไปแล้ว สีแดงจี๊ดจ๊าดเลยนะฮะ อืม แล้วก็เข้าโค้งตรงนี้ หัวชิดชิดเลย นี่ไงครับ <laughs> โอ้ ตรงนี้ก็ชนดีครับ มา ดูดูดู ดูเขาทำ เกมนี้มัน เกมแข่งรถ ไอของ ไอของผู้พัฒนานี้ผมว่าสมจริงนะ ไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาเดียวกันกับไอ MotoGP ไหม แต่ว่าผมบอกเลยว่าเกมเขาสมจริงมากนะ เกมแข่งรถ นี่ครับ ดูดิเสียง ดู โอ้ยสุดจัดอะ หวานมาก ถ้าเกิดเป็นรถเดี๋ยวนี้ก็ โอ้โหไปเนี่ย อุ้ย <laughs> มีแต่หมอ มาได้ครับ มาได้ บอกแล้ว เฉียดฮะ แล้วเบอร์หนึ่งมันไปไหนเนี่ย นี่ฮะ สับยก <laughs> สับยกแบบวัยรุ่นเก้าสิบ เออผมชอบมากเลยอะ ดูดิ ภาพสวยด้วย เอ้ย มุมกล้อง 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 ว้าว <laughs> มุมกล้องมันไม่เปลี่ยนให้ผมอะ ทำไมวะ เออ <laughs> อีกรอบเดียวนะ เราก็จะเข้าใจชัยกันแล้ว แล้วก็ไม่ ไม่เห็นเบอร์หนึ่งเลยนะ เบอร์หนึ่งหายไปเลยนะ หายไปเลย นี่ครับมันจะมีป้ายบอกว่าข้างหน้ามีโค้งนะ ผมเคยเอา เอช ทู มาวิ่งอยู่นะ สนามนี้แบบวิ่งยากมาก เอช ทู มันเป็นเหมือนรถทางตรงอะ มันไม่ใช่รถมาโค้งอะครับ เวลาโค้งก็สั่น นะครับ เหมือนจะคว่ำไม่ได้ฮะ รถจะสายๆแล้วก็จะความเร็วแบบเกียร์สองเกียร์สามนี่ก็แตะสองสามร้อยแล้วนะ อืม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาเล่นให้ดูนะ เอช ทู รถมันจะสาย อะไรอย่างเงี้ยมา ถ้าเกิดเป็นคนไม่แข็งแรงนะครับ ผมว่าขี่นี่แบบมีปิวออกจากรถอะ เออ มาแล้ว มาด้วยความเร็ว แล้วก็มีโค้งข้างหน้าครับ แล้วก็ต้องเบรกสุด เบรกจนยกนะครับ นี่ครับฟังเสียง อืม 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 <laughs> เสียงจี๊ดมาก รถคาบูนะฮะ ดูครับ ใหม่ไม่ใหม่ก็ดูหน้าไมล์นะครับ สี่สิบแปด กิโลเองนะ เบิกมาแล้วก็มาแต่งแล้วก็มาขี่ท่านผู้ชมดูเลยนะ นี่ไงครับ ของจริงไม่มีย้อนนะฮะ ของจริงเราต้อง อันนี้ผมไม่เปิดไลน์ด้วยนะ เพื่อความท้าทาย ผม เกมนี้ผม มันเล่นง่ายกว่า MotoGP เยอะนะ มันเบรกง่ายเลี้ยวง่ายกว่านะ MotoGP มันเหมือนจริงนะครับ มันต้องค่อยๆประคอง ต้องค่อยๆเลี้ยว อันนี้มันเห็นไหม ตัวมันโยกๆอะ ตรงนี้อีกแล้ว ให้ตายเถอะ <laughs> สำนักข่าวบอกมึงขี่อะไรวะเนี่ย หลายรอบแล้วนะ สามรอบมึงมาชนตรงนี้อะ มึงเป็นอะไรกับป้ายนี้วะ โอเค นี่ ไอ้มดแดงครับ อืม อืม ยกล้อได้ด้วย ไป ไป เบอร์หนึ่ง ตาม ตามที่หนึ่งไม่ทันแล้วครับ ตามที่หนึ่งเก่งเกินครับ มาชน ชนอีกแล้ว ช่องนี้มันชนดีจริงๆนะฮะ <laughs> ผมเป็นลูกศิษย์จากมาตั้มเองนะฮะ <laughs> ช่องเขาก็ชนบ่อยอย่างนี้แหละครับ บอกเลย อืมเสียง ใครที่นอนอยู่นะครับ จะพักผ่อนไปทำงานพรุ่งนี้ได้เคียคันนี้ขี่ผ่านผมว่ามีลุกขึ้นยืนเลยนะ <laughs> ลุกขึ้นยืนมาดูเว้ยเสียงอะไรวะ เครื่องสูบน้ำวิ่งได้เหรอ เครื่องสูบน้ำยังไม่ขนาดนี้นะผมบอกเลย อ่า เขาจะใช้แล้ว อ๋อ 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 เนี่ยครับ เกมนี้มันแบบโยกเยกโยกเยกอย่างเงี้ยครับ มาเลย ไม่เท่า MotoGP นะ เห็นไหม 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 อย่ามาชนที่สุสานนะ ชนที่สุสานก็ตายเลยนะ ตายจริงไม่ติ่งหนังนะ ไป เอ ดูความเร็วครับ ความเร็วสูงนะ ความเร็วสูงครับ ต้องหมอบด้วยครับ อืม อุ้ย โค้งโค้งโค้ง อุ้ย เออ บา ดูครับ ของจริงมันไม่มีรอยอย่างนี้แล้วครับ ของจริงน่าจะปลิวไปข้างหน้าแล้ว ดูดิครับ ภาพสวยด้วยนะ เหมือนของจริงเลยอะ เบลอ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้เป็นปกคลิปสักหน่อย เป็นที่ระลึกนะฮะ สนาม โอ้ยโอ้ยไม่ ผมลืมปุ่ม ผมนึกว่าเล่นเกมคิวอยู่ อะไรไม่เป็นไร โอเค ขอสักครู่นะ เอามาปกนี้นะ <laughs> โคตรเท่ <laughs> โอ้ย เด็กแว้นจัด นี่ โคตรเท่ครับ แคปรูปตอนนี้เลยครับ อีกนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับคนดู นี่ อันนี้ก็เท่นะ โอเค เสร็จละ ได้ที่สองนะครับ เพราะว่าไอ้ที่หนึ่งเร็วจัดเลยนะ อืม ที่สองนะ ที่หนึ่งโคตรไวนะฮะ <laughs> เอา เอาละครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไม่เล่นรถอะไรให้ดู เดี๋ยวผมจะ ลงให้ดูแล้วกันนะฮะ คลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวผมมีดูรถว่ามีรถอะไรบ้าง รถผมก็ไม่เยอะนะ แต่ผมโกงเอานะ เกมนี้มันจะได้แบบเนี่ยมี อาร์ วัน ด้วย โกงเอานะครับ มันจะได้แบบเล่นสนุกนิดหน่อยนะ โอเค ใครมันโกงมันก็ไม่ มันก็ต้องไปหาเก็บเงินมาซื้อรถอยู่ดีนะ โอ้โห ไม่ได้โกงเยอะ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ สำหรับ คนที่นอนดึกก็ฝันดีนะฮะ สวัสดีครับ